วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Chucky Oh my gosh เอาละเรามา new game กันเลยดีกว่า เราลอง normal ไหม ก็น่าจะใช้ได้อยู่ โอเค มา normal Yo good guy ไม่เชื่อ ตุ๊กตาเฮ้ยเฮ้ยจี้เลย Yo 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 มึงหายใจเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห เสียง คุณพระคุณเจ้า มึงได้เบาไหมเนี่ย มึงเบาให้กูใช่ไหม โอเค เบาแล้ว น่าจะเบาแล้วล่ะ Yo เช็ดเค อุ๊ นั่นคือเสียงสวิตช์ไฟ โอ้ เสียงดัง น่าจะโอเคแล้ว Yo แล้วมันคือเสียงอะไรวะ โอ้ เปิดได้ เปิดแบบไหน เปิดแบบนี้เหรอ เออ เท่ว่ะ โอเค ลิ้นชัก ไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ย อ้าว ชักกี้มันไม่ได้อยู่ในกล่องแล้วเนี่ย เรียบร้อย เจอการพวก เราจะโดนมันไล่ฆ่าใช่ไหม แล้วไฟมันดับได้อย่างไรนะ เราต้องหา สวิตช์ไฟใช่ไหม เรียกว่าอะไร เบเกอร์ เบรกเอาท์ คัทเอาท์ ระเบิดระเบ้อเฮียอะไรด้วย แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านของกูหรือเปล่า หรืออะไร โย ไอเด็กเฮียชักกี้ เอ้า sound effect มึงจะจึ้งทำไม เฮ้ย อ๋อ มันอยู่นี่ ไอเชดเค กูมองไม่เห็น ว่าไง ไอ้หนุ่ม แน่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 กูรู้ว่ามึงขยับไอเวนไม่ต้องมาทำเป็นนั่งแอค มันคือตัวเชี่ยอะไร มีสองตัวเลยเหรอ อีตัวนี้มันจะฆ่าเราไหมเนี่ย แต่ไอ้ชักกี้น่าจะฆ่า โย หายไปไหนแล้ว แล้วเจอกันเพื่อน แล้วเจอกัน อันนี้อะไร butterfly butterfly กดได้ อุ้ย19 หมายความว่าไง กูยังไม่เห็นอะไรให้มันกดเลย กูเจอรหัสก่อนซะแล้ว 19 มันเปิดไม่ติดอะไฟอะไรก็ไม่ได้เลยอะ มันดับหมดเลย นี่ลงไปอีกเหรอ บ้านมีกี่ชั้นเนี่ย ใต้ดินมั้ย โยนี่ไง คัดเอา โอ้ ติดแล้ว ติดแบบนี้นะ มึงจ่ายค่าไฟหรือเปล่าวะ โยโยโย คานเรากลับมาห้องเราละ นอนปะเนี่ย หรืออะไร ไม่นอนเหรอ แล้วจะไปไหนอะเฮ้ย ไฟฉายหายไปไหนอะ อ๋อ กด E ปิดไฟฉาย โอเค ไม่ใช่ F โย เลือดใครวะ เออ โย มึงมาได้ไงในเวน คานมาเมื่อกี้สินะ เปิดไฟแม่งเลยแม่ไม่ต้องทำนิ่งไอเด็กเชี่ย ไอตุ๊กตาเด็กเชี่ยตรงไหนวะอีนี่เหรอไม่ใช่อ่ะนี่โอ้โหมองไม่เห็น โอเคได้กุญแจ เฮ้ยไฟฉาย เป็นอะไรเพื่อน กระพริบทำไม กุญแจข้างบนแน่เลยวะ แล้วก็มาเจอชักกี้นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคกูมาก่อนโทษทีเห็นมึงนั่งตั้งนานไรเวน unlock โอเค unlock ไปแล้วจ้ะโย พ่อฮะแม่ฮะ เกิดอะไรขึ้น ใช่พ่อกับแม่กูไหมเนี่ย เอยโย เชี่ยเอ้ยตายตาไม่หลับด้วย <laughs> มันไปแล้วมันหายไปแล้ว มึงฆ่าพ่อแม่กูเหรอ ไอเวนเอ้ย ชักกี้ไอเวน กูจะฆ่ามึง มึงฆ่าพ่อแม่กู พ่อแม่กูตายเลยเนี่ย เฮีย ตกใจโย โยตัน ไอ้เฮียโดนไปหนึ่งจึกโดนไปหนึ่งจึก โดนไปหนึ่งจึก ช่วยกูด้วย โยโยโย ประตูไหนวะ ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไร เอาละเอาละวนมาซ้ายขวาวนมาซ้ายขวาวนมาซ้ายขวา ไอ้ควายโง่ ไอ้เหี้ย skill มีแค่นี้อยากจะฆ่ากูโอ้ ไปเลยเว้ย ไอ้ประตูนี้ไม่ใช่ โจ มันตันเนอะโอ้โห try again try again โอ้โห โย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  โย ห้องนี้แกกูมาห้องนี้แก โย moonwalk ไมเคิลแจ็คสัน ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยโอเค ประตูไหนวะประตูไหนวะประตูไหนประตูไหน ล่างเหรอชั้นใต้ดินอ๋อนี่นี่นี่ มันเป็นโซ่ไม่ใช่เหรอ โย ไฟฉายกูอยู่ไหนกด E ไฟฉายไม่ขึ้นมา อ่ะมึงจะวนไม้กับกูเหรอ โว้ย พับไม้ซ้ายขวา ไอ้โง่ ไอ้ชิดแค่ แอบไม่ได้ โย่ โอ้กุญแจ อ๋อนี่โอ้โห โง่เอ้ย โถ่เอ้ยแค่โซฟาแค่นี้ยังตามไม่ทัน ไม่เห็นเก่งเหมือนในหนังเลยไม่มีกุญแจไม่มีเรามา นี่ก็ไม่มี หรือว่ามี ไม่มีนี่ ไอ้เชี่ยนี่ก็ตามไม่หยุดเลย ความพยายามสูงนะมึงเนี่ย แม่งเอ้ย ตามยังตามกูไม่ทัน กูเล่นใหม่แล้วกัน อ๋อกด I เหรอต้องกด I เพื่อดูไอเทมเหรอเนี่ยห้องพ่อแม่หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ไอตรงนั้นนะห้องครัวหนึ่งอัน ไอโง่เอ้ยโง่จริง You too slow you too slow เก็บมาสิกุญแจนะฮัลโหล โอเคเก็บมาละ แม่งเอ้ย เอ้า ไม่ใช่กุญแจนี้เหรอแล้วมันกุญแจนี้มันคืออันไหนอะแล้วกุญแจนี้เราเอาจากไหนอะเราไปทำอะไร อุ้ยอะไรเนี่ย อู้ โง่จริงกุญแจข้างบนเหรอหรืออะไรฮะ โอเคกุญแจข้างบน โอ้โห มีตู้ให้วนด้วยโอเค thank you thank you โอ้นี่ไงครบแล้วกุญแจ ลงมาข้างล่างกัน easy ไหวเชี่ย ไอ้ตุ๊กตาปัญญาอ่อน โง่ แอคเพื่อ ถือมีดแอคเพื่อเดินตามยังไม่ทันถือมีดแอค กูว่าเอ้ยโว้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  ไปละกวก <laughs> ไอ้โง่ ตุ๊กตาโง่โง่ ไปเลยเว้ย ว่าแต่กูขับรถเป็นเหรอกูขับรถไม่เป็นอ๋อ อะไรวะ เชี่ยรหัสอีก จำได้ว่า19โง่ <laughs> แค่นี้ยังไม่ได้ยิน19โค้ดอีกอันน่าอยู่ข้างบนไหมมันหมายความว่าไงหรือเปล่าวะ ขวดสีเขียว4ใบ1942เหรอ ฮะ1942เอ้า <laughs> คิดไปเอง4 2 1 9ไหมตุ๊กตามีอะไรบอกฉันไหม กระดุมมี2 เม็ดนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดินก็ช้าตาก็เซ่อ โคตรโง่เลยตุ๊กตาปัญญาอ่อน อย่ามาห้องนี้นะไอเวน ลางสังหรณ์ไม่ดีว่ะเผื่อมันจะมา รู้สึกว่ามันจะมา นั่นไง <laughs> โอ้ยไอ้เย็ดแม่ อาจจะต้องหาเลื่อยมาตัดโซ่เนี่ยกูกดไฟฉายไม่ขึ้นอีกแล้วไฟฉายมันหายไปไหนอะ โครบรา หาสิ่งที่สามารถตัดโซ่ได้ หรือเปล่า อะไรตัดโซ่ได้หนังสือไงตัดโซ่ได้ฮะจับพัดชัด ว้ายไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย ของตัดโซ่มันจะอยู่ตรงไหนวะมันไม่มีอะไรอ่ะ กูถามจริงเมื่อกี้ไม่เห็นกูเหรออ๋อนี่ไอ้โง่ตาหรือขี้ตาหรือเหี้ยอะไรกูผ่านตรงนี้หลายรอบมากกูไปนับขวดทำเหี้ย1989เปิดมา ครีม มึงจะซ่อนครีม ใน ตู้เซฟทำเหี้ยอะไร เพื่อเหี้ยอะไร โง่ ตุ๊กตาโง่โง่กูไม่มีตัว E กูกดไฟฉายไม่ขึ้นเนี่ยกูตายแล้วไฟฉายแม่งบั๊กถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลกูอยู่ไหน กด F เอ๊ะอะไรอ่ะ กูทำอะไรอ่ะ ฮะ อ้าวเนี่ยไฟฉายกูกลับมาแล้วโอ้ อ้าวกูทำอะไรเนี่ย กูมาจากไหนเนี่ย นี่เหรอเชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยที่ไหนวะเนี่ย ฮะ เห็นแล้วแวบๆนะ แต่ไม่รู้คือตัวอะไรเนี่ย อะไรหัวเราะอะไร ไอ้เชี่ยนี่หัวเราะเฉยๆกวนตีนและทำไมมันมีสุสานอยู่ตรงนี้หรือนี่คือครอบครัวกูหมดเลยเนี่ยที่ตายเพราะไอ้ชักกี้หรืออะไรอุ้ยนี่อะไรอะเทียน มึงมาจากไหนเนี่ย ฮะเทียนมันมีอะไรอะ นี่อะไรอะ item ไอ้ชิ้นนี้มันเตี้ยมองไม่เห็นโอเคไอ้เวนมึงได้กูหนึ่งจึก แล้วมึงจะไม่ได้กูอีกเลย ขอโทษนะครับ กูขอเหยียบหน่อยเมื่อกี้เก็บอะไรมาก็ไม่รู้อ๋อนี่เหรอ อู้ดวงดาว โอ้เปิดไปแล้ว โอเค รูปไปสักอย่างโอเคโอเค อยู่ไหนอะ นี่อะไรเนี่ยค้อน โอ้ my god เราต้องไปหาสิ่งในรูปใช่ไหมนี่เหรอ ไอ้เย็ดแม่นี่มึงอะไรของมึงวะ โอ้โห ทำไมมึงไกลกับกูขนาดนี้มึงยังเห็นกูอีกเหรอ ไอ้เชี่ยนี่อยู่ดีก็ตาดีขึ้นมาเฉยเลย นี่เหรอ เออ โอ้โหเช็ดเค แตกเช็ดเคการแตกของหินสมจริงไฟฉายมันระยะใกล้เกิน อะไรเนี่ย กูยังไม่ได้โผล่ไปให้มึงเห็นเลยเชี่ยดิ อยู่ดีก็ตาดีเช็ดเคอะไรของแม่งวะ ที่สว่างสว่างในบ้านมึงมองไม่เห็นกูเลย กูไปยืนข้างหน้ามึงยังมองไม่เห็นไอ้เชี่ยนี่ที่มันมืด แทบจะไม่เห็นเชี่ยอะไรมึงเห็นกู หรือมันเป็นเพราะไฟฉายวะ เฮ้ย โยโอเคมาดิมาดิอ้าวอ้าวไม่ร้อนเลยเหรอเอาแล้วเอาแล้วสารมืดกำลังลอยขึ้นฟ้า เฮ้ย <laughs> มันไม่ร้อนโอเคงั้นจุกยาวงั้นจุกยาวงั้นขอจุกยาวเรายืนในนี้แล้วไงต่อ กระชึบเข้าไปดิ มึงเพื่อเชี่ยอะไร กูก็นึกว่าแม่ง จะคุมได้เนี่ยไฟฉายกูหายไปอีกแกหยิบเทียน <laughs> แล้วกูก็ไปโง่ไหนอะเทียนไปปักไหนอะอ๋อนี่ตามขอบดาวโอเคบูชายันโอเคโอเค 1 2 3 4 5ได้2อันละเดินไปทำอะไรกวกจริงๆเราใส่เลยก็ได้นะ เนี่ยจุ้งไปเรื่อยๆก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก แม่งไม่ทันเราอยู่แล้วไปไล่กวกครบละ ตายซะ ไอ้ตุ๊กตาเด็กเปรต อ๋อไปล่อนมา เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ปัญญาอ่อนเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้ปัญญาอ่อน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล จักกี้นะอยู่ไหนจักกี้ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ มึงหายไปไหนวะไอ้เวนทีต้องการน่ะไม่มา ทีไม่ต้องการเฮ้ยไอ้หนุ่ม เนี่ยดูมันโง่ขนาดไหนดูดิเนี่ย ฮัลโหล บทจะตาดีก็ตาดีนะมึงอะ <laughs> มานี่ <laughs> โอเค เรียบร้อย ไอเวน นี่เผาไหม้เผาไหม้ ไฟมันร้อนไหมล่ะไอเวน <laughs> กูบอกเอ้ย มึงร้อนปะน่ะหรือมึงนั่งเล่นเฉยๆน่ะ รู้สึกร้อนไหม เรียบร้อย จบว่ะ มันอาจจะไม่ตายนะเสียงเพลงมึงก็ดังเหลือเกิน <laughs> เสียงเพลงโอเค ก็จบไป Thanks for playing.